สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะวันนี้ย่าจ๋ารดน้ำดึกค่ะ ย่าจ๋ารดน้ำตอนสองทุ่มเห็นไหมคะ สองทุ่ม เสร็จหอยไปหนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นค่ะ ย่าจ๋าเพิ่งจะซ่อมไปเองนะคะเพิ่งจะซ่อมผักไปหกต้นนะคะ ตรงเนี้ยกำลังงามเลยย่าจ๋าพยายามจับตัวอยู่ที่จริงสองทุ่มย่าจ๋าไม่ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ทุกวันย่าจ๋าจะรดน้ำ จะรดน้ำประมาณทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งหกโมงกว่าอย่างนี้ค่ะ หกโมงเกือบทุ่มแต่วันนี้ย่าจ๋ารดน้ำดึกค่ะสองทุ่มกว่าแล้วเพราะว่าคุยกับหลานอยู่แล้วก็กินข้าวเสร็จย่าจ๋าถึงจะออกมารดน้ำแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนนะคะ ย่าจ๋ารดน้ำ ย่าจ๋ามองมาในแปลงว่าทำไมมันปกติมันจะผักมันจะต้นอย่างเงี้ยค่ะเต็มเลย เต็มแปลงผักนะคะดูสิคะวันเนี้ยชั่วโมงหนึ่งผ่านไปหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นกำลังจะมาหาต้นนี้แล้วค่ะ ดูสิ จับขโมยได้แล้ว ดูสิย่าจ๋าเพิ่งจะซ่อมไปตรงนี้เองค่ะซ่อมใหม่ก็คือต้นนี้ต้นนี้ซ่อมใหม่นะคะซ่อมใหม่แล้วก็ซ่อมใหม่สองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นย่าจ๋าซ่อมใหม่หกต้นค่ะเพิ่งซ่อมไปได้สองวัน อันนี้พรุ่งนี้ต้องมาซ่อมอีกละสี่ต้นค่ะ โหดีมากเลยย่าจ๋าวันนี้ออกรดน้ำดึก ย่าจ๋าก็พยายามหาตอนรดน้ำตอนทุ่มสองทุ่มเอ้ยตอนทุ่มหกโมงนะคะย่าจ๋าพยายามหานะคะ แปลงผักแปลงเนี่ยมันมีวี่แววตั้งแต่ตอนที่ย่าจ๋าตัดผักเสร็จที่จะเตรียมแปลงที่ว่าย่าจ๋าเจอหอยในแปลงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรง เนี่ยค่ะป่าใบเตย มันละกับต้นใบเตยต้นมะม่วงอะไรค่ะต้น อะไรก็คือหอยเขาจะขึ้นมาแอบ ปกติบนแปลงผักย่าจ๋าจะไม่เคยมีหอยทากนะคะรอบนี้แหละค่ะเพิ่งจะเจอหอยเนี่ยค่ะก็พามาจับขโมยจับโจรได้นะคะคาปากเลยนะคะ คาหอยค่ะคา คาหอยเอ้เปลือกหอยทากเนี่ยค่ะ ผักคาปากอยู่เลยอันนี้ก็มีฟางติดมานะคะ กำลังกินแบบแบบเมามันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าเนี่ยค่ะน้ำยังเปิดอยู่เลย ย่าจ๋ารดน้ำ สายยางแตกค่ะย่าจ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซ่อมสายยางแล้วค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าขอตัว เก็บหอยทากตัวนี้แล้วแล้วก็รดน้ำผักต่อก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะก็ถือโอกาสพาดูสวนผักตอนกลางคืนด้วยเลยวิวตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ ข้างล่างย่าจ๋าจะรดน้ำผักนะคะวันนี้รดดึกสองทุ่มแล้วค่ะ กะว่ารดเสร็จจะไปอาบน้ำนอนและอาบน้ำขึ้นบ้านแล้ว ก็เลยออกมาค่ะพอดีเลยมาเจอหอยนี่ค่ะเนี่ยค่ะตัว ตัวย่อมๆค่ะไม่ใหญ่มากแต่กินไปสี่ต้นแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองสี่ต้นถ้าเกิดเจ๊จ๋าไม่ออกมาดูนะคะ เกือบ ย่าจ๋าว่าเป็นสิบค่ะพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่มาเจอก่อนนะคะ ค่ะสำหรับที่นี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาจับโจรอีกแล้วค่ะจับโจรตอนกลางคืนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋านะคะขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ